คุณข้า เข้าใจว่าจะสิ้นความดีเสร็จแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วถามว่ามันเป็นยังไงอัสสชิ พระอัสสชิก็ทูลตอบว่าเวลานี้ทุกขเวทนามันครอบงำข้าพระพุทธเจ้าจัด องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์จึงได้ถามว่าอัสสชิเธอระงับกายสังขารไม่อยู่หรือ ท่านพระอัสสชิก็ตอบว่าไม่อยู่พระเจ้าค่ะ สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ตรัสถามว่าอัสสชิ เธอเห็นว่าขันธ์ห้าคือว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นของเธอหรือ พระอัสสชิก็กราบทูลว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะ หรือถือว่าเธอเห็นว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารทั้งวิญญาณมันเป็นเธอ พระอัสสชิก็ต่อทูลตอบว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะเมื่อองค์สมเด็จพระบรมศาสดาจึงได้ตรัสว่าอัสสชิ ที่เธอป่วยในคราวนี้ความจริงก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตรัสเพราะอัสสชิก็กราบทูลว่าความดีที่ข้าพระพุทธเจ้ามีไว้คงจะสลายตัวเสียแล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงตรัสถามแบบนั้น เมื่อพระอัสสชิตรัส ทูลทาทูลตอบองค์สมเด็จพระวิชิตมารแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกา ตรัสว่าอัสสชิ ความดีของเธอยังไม่สิ้นไป ความดีของเธอยังทรงอยู่ เธอยังรักษาความดีไว้ได้เป็นปกติ ความดีใดๆที่เธอเธอเคยได้จากคำสอนของตถาคตไว้สิ่งนั้นยังครบถ้วนบริบูรณ์ เพราะเธอยังมองว่ายังมีความเห็นว่าอัตภาพร่างกายคือขันธ์ห้าได้แก่รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ มันไม่ใช่เธอไม่ใช่ของเธอเธอยังไม่มีขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเธอ ฉะนั้นความดีข้อนี้ยังปรากฏนี่ละบรรดาท่านพุทธบริษัท ตัวนี้เขาเรียกว่าสังขารุเปกขาญาณ คือมีญาณเป็นเครื่องวางเฉยในสังขารคือขันธ์ห้าได้แก่ร่างกาย ที่เราเรียกกันว่าอุเบกขาบารมี ถ้าเราทรงได้เพียงนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายขึ้นชื่อว่าความดีของท่านทั้งหลายจะไม่หมดไปทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะว่าท่านทั้งหลายยังทรงความดีตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้ เป็นอันว่าท่านทั้งหลายมีปัญญาครบถ้วนเต็มครบถ้วนบริบูรณ์คือว่ามีปัญญาเต็มมีบารมีในด้านนี้เต็ม ถ้าปัญญาบารมีเต็มถ้าบารมีเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทบารมีอื่นก็เต็มไปด้วยช่วยให้เราทั้งหลายพ้นจากความทุกข์ มีแต่ความสุขกล่าวคือเข้าถึงอรหัตผล เป็นพระอริยบุคคลในพระพุทธศาสนา ที่เรียกกันว่าเข้าถึงพระนิพพานเอาละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงทราบว่าบารมีสิบประการที่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวมาแล้วชั้นใดอาตมาพูดจบแล้วในด้านปัญญาบารมี ก็ขอยุติเรื่องบารมีไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี
สาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย บารมีสิบจบไปแล้ว แต่นี้ต่อแต่นี้ไปก็มาพูดกันถึงพระสกิทาคามี เห็นว่าเรื่องการปฏิบัติเพื่อมรรคผลนิพพานก็คงจะเป็นของไม่ยากของบรรดาท่านพุทธบริษัท พระโสดาบันเท่านั้นที่เราจะขึ้นกันได้ยากเพราะว่าเป็นของใหม่ ถ้าถึงพระโสดาบันแล้ว เราจะปฏิบัติตนเพื่อพระสกิทาคามีอนาคามีอรหัตผลตอนนี้เป็นของง่าย ท่านพระพุทธโคสาจารย์ท่านพูดไว้ในวิสุทธิมรรค ท่านบอกว่าถ้าบุคคลผู้ใดเป็นพระโสดาบันในที่นั่งใด จงทำตนให้เข้าถึงเป็นอรหัตผลในที่นั่งอันเดียวนั่นเอง นี่เป็นเจตนาของท่านที่กล่าวไว้ด้วยดี แต่ความจริงก็เป็นอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ว่าการเป็นพระโสดาบันนี่ยากคำว่ายากก็เพราะว่าเป็นของใหม่กับจิตใจของบรรดาท่านพุทธบริษัท เมื่อจิตใจของเรานี่คบกับอกุศลมาตลอดเวลา ถ้าเราจะมาตั้งหน้าตั้งตาคิดว่าจะทำไปให้ว่าตนให้เป็นพระโสดาบันอกุศลที่เป็นเพื่อนเก่าของเรานั้นมันก็จะเข้าประหัตประหาร มันจะทำลายพยายามเข้ามาทำลายแต่ก็ไม่เป็นไร เราฟังบารมีกันมาแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัท ถึงแม้ว่าจะฟังบารมีแต่เพียงย่อๆก็พอเข้าใจแล้วว่ากำลังใจของเราครบถ้วนบริบูรณ์ ถ้ากำลังใจของเรายังไม่ครบถ้วนบริบูรณ์เราก็ไม่ต้องยุ่ง ทำให้ไม่ครบถ้วนบริบูรณ์เสียก่อน ถ้ากำลังใจในด้านปฏิบัติบารมีสิบประการครบถ้วนเป็นปกติ คำว่าบริบูรณ์นี่เห็นตามนั้นเป็นปกติไม่มีอารมณ์เปลี่ยนแปลง จะนั่งอยู่ยืนอยู่เดินเดินอยู่นอนอยู่ทำกิจการยังไงก็ตามจะไปนั่งในวงเหล้าเมากัญชาก็ช่าง เราจะไปอยู่ในสังคมไหนก็ช่างเราอาจจะพูดคุยตามใจเขาได้ว่าแต่ว่าจิตใจของเราไม่เป็นไปตามนั้น นี่ที่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านเป็นสิ่งที่เราควรสนใจ น่าจะสนใจตามนี้ ท่านพุทธบริษัททั้งหลายเห็นดีด้วยไหม เห็นดีหรือไม่เห็นดีด้วยก็ตามใจตอนนี้เรามาพูดกันถึงพระสกิทาคามี เราเป็นพระโสดาบันแล้วมีศีลบริสุทธิ์ รู้แล้วว่าอัตภาพร่างกายของเรามันจะพัง เราเชื่อคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราไม่สงสัยในคำสอนของพระองค์ว่าอัตภาพร่างกายนี้มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์เราจะหาความสุขในการตัดร่างกายคือหนีร่างกายให้พ้นไป แต่ถ้าว่าพระโสดาบันถ้าเราปฏิบัติได้มันก็ยังเอาดีไม่มากนัก เพียงแค่คุมศีลไว้ให้เป็นปกติไม่ละเมิดในศีล ยังมีความพอใจในกามารมณ์แต่ก็อยู่ในขอบเขตของศีล แล้วก็เราไม่สงสัยในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าพระโสดาบันไม่ประมาทคิดว่าเราจะต้องตายเป็นปกติ ถ้าเราตายเราปรารถนาพระนิพพานพระโสดาบันเป็นผู้มีสติปัญญามีศรัทธาสูง มีความมั่นในคุณพระรัตนตรัย นี่เรามานั่งมองดูพระโสดาบันแล้วก็คิดว่าเป็นพระโสดาบันก็ดี แต่ถ้าว่าเวลาการที่ความวุ่นวายของจิตนี้มันยังมาก เราเห็นว่าไม่เป็นเรื่องเรื่องเวลา ทำไมเราจึงจะต้องไปยุ่งกับเอกามราคะความพอใจในกามคุณความมีผัวมีเมียทั้งเต็มไปด้วยความสกปรก ไม่พอใจอยู่ในความร่ำรวยเกินไป แล้วยังเราก็ยังจะมีความพอใจในขันธ์ห้าความสวยสดงดงาม นี่ความจริงพระโสดาบันไม่ละเมิดในศีลห้า แต่ได้ว่ายังยังยุ่งอยู่ในกามารมณ์ ยังยุ่งอยู่ในความรวยเราเห็นว่ากามารมณ์ทำให้เราเป็นทุกข์ ความร่ำรวยไม่ได้สร้างความสุขใจให้เกิดแก่บุคคลใด เป็นปัจจัยของความทุกข์ เราจะทำยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านก็ใช้ปัญญาบารมีก็บารมีทั้งสิบประการ เข้ามาประหัตประหารอารมณ์ที่เห็นว่าอัตภาพร่างกายนี่มันเป็นเราเป็นของเราให้หนักขึ้น นอกจากว่าเห็นจะเห็นว่ามันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้ว เราก็ยังเห็นความสกปรกโสมมของมันหนักขึ้นจนกระทั่งเกิดความเบื่อหน่ายมีความสะอิดสะเอียนในร่างกายของเราและบุคคลอื่น ตอนนี้จะถามว่ามีกรรมฐานบทไหนเป็นเครื่องยึดไม่ตอบแล้วบรรดาท่านพุทธบริษัท เพราะการจะขึ้นเป็นพระโสดาบันนี่มันต้องครบมาทุกอย่าง มันจะมานั่งบอกกันอยู่อีกหรือ ไม่มีความจำเป็น ถ้ายังจะต้องนั่งบอกกันอยู่อีกก็แสดงว่าท่านยังไม่ได้เป็นพระโสดาบัน จะเป็นกันได้ยังไง กรรมฐานหยาบๆในด้านสมถภาวนานี่เขาต้องบุกแหลกกันมาตั้งแต่ก่อนเป็นพระโสดาบันมันจึงจะเป็นพระโสดาบันได้ แต่ถ้าว่าสมถภาวนาบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็ต้องคุมอยู่ ไม่ใช่ว่าผ่านมาแล้วก็ทิ้งกันไป แต่ว่าจะมานั่งถามกันบอกว่าตัดเพราะอะไรถ้ามาถามในตัวเอง จะไม่บอกให้ฟังเลย ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าสิ่งที่จะต้องถามมันไม่มีมันผ่านมาแล้ว ไม่ว่าตอนนี้เป็นตอนพูดให้ฟังก็จะพูด <coughs> การที่เราจะห้ามหัน โดยอำนาจเสกายทิฏฐิทำลายกามของ คือว่าความทำลายความรู้สึกของกามให้มันลดน้อยถอยลงไป นี่ถ้าเราจะมาพูดกันถึงสกิทาคามีอาตมาว่าไม่ดีเอาอนาคามีเลยดีกว่า เพราะสกิทาคามีก็ละสังโยชน์ได้แค่พระโสดาบัน เป็นแต่เพียงว่าอารมณ์จิตละเอียดกว่าความรู้สึกในกามยังพอมีแต่เบาบางมาก มันมีอาการคล้ายกับว่าคนมีอะไรล่ะ เขาเรียกอะไร เขาเรียกมีความรู้สึกในกามมันไม่มีนะ มันยุ่งอยู่เพราะนึกศัพท์ไม่ออกก็ช่างมัน ว่ามีความรู้สึกในกามน้อยมันก็ยังมีอยู่ แต่ความโกรธความพยาบาทมันก็น้อยแต่ก็ยังมีอยู่ เราเอากันไม่มีเลยดีกว่าเป็นพระอนาคามีดีไหม เอากันพระอนาคามีพระสกิทาคามีนี่เป็นพระโสดาบันมันก็ของง่ายขยับใจขึ้นไปนิดไปหน่อยมันก็ถึง นี่ถ้าเราจะตั้งเป้าหมายเข้าหาพระอนาคามีเขาทำกันยังไง กรรมฐานตัวสำคัญบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายคืออสุภกรรมฐานกับกายคตานุสติกรรมฐาน เอาเป็นตัวยืนโรงเข้าไว้ มองเห็นภาพร่างกายเราหรือบุคคลอื่นมาเป็นซากศพไปหมดไปเป็นของสกปรก ทำให้เกิดนิพพิทาญาณความเหนื่อยหน่ายจริงๆรังเกียจทุกประการทั้งปวง จนกระทั่งไม่มีความรู้สึกว่ามีความต้องการ และพร้อมกันนั้นก็พิจารณาไปด้วยอำนาจด้วยอำนาจสกายทิฏฐิ มันนอกจากสกปรกแล้วตัวนี้ยังเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ความจริงมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวตนของใครทั้งหมด มันเป็นเรือนร่างที่กิเลสตัณหาอุปาทานสร้างขึ้นมาล่อคนโง่ให้หลงอยู่เท่านั้น เราจะไปยุ่งอะไรมันมองตรงไหนก็สกปรกมองตรงไหนก็เลอะเทอะเต็มไปด้วยความสกปรกโสมม มีแต่ปฏิกูลโสโครกหาความดีอะไรไม่ได้ ทำใจให้มันเต็มตนนี้ใช้ปัญญาพิจารณาจริงๆมองเข้าไปทะลุภายใน อย่าทำปัญญาลอยชายอยู่ภายนอก ทำเป็นบุคคลเจ้าสำรวยคิดบ้างไม่คิดบ้างอันนี้ใช้ไม่ได้ คิดมันอยู่เสมอให้อารมณ์ใจมันปกติ เป็นของธรรมดาไปเลยยืนโรง เห็นใครก็สกปรกเห็นใครก็น่าเกลียด นอกจากสกปรกนอกจากน่าเกลียดแล้วเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์ตัวทุกข์ทั้งนั้น ของเหม็นเราเข้าไปใกล้มันสุขแล้วมันทุกข์ ของทรุดโทรมที่มันไม่มีการทรงตัวเรารักษามันไว้เราสุขแล้วเราทุกข์ เรามันก็เต็มไปด้วยความทุกข์ทำใจ เบื่อหน่ายทำใจสลายทำลายให้มันพินาศไปจากอำนาจของความรักความพอใจ ให้พิจารณาให้มันเห็นจริงๆจนกระทั่งจุดจิตมันยืนนิ่ง เห็นคนสวยคน smart แทนที่เราจะนึกว่าสวยนึกว่าจะ smart แต่ถ้าว่าเราเห็นเป็นซากศพไปเป็นของสกปรกเป็นที่น่าสะอิดสะเอียน ไม่มีอะไรที่จะเป็นที่พอใจสำหรับเรา รังเกียจด้วยประการทั้งปวง นี่เป็นอารมณ์ของพระอนาคามี ถ้าจิตมันเข้าถึงจุดนี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทอำนาจของกามารมณ์ในใจมันไม่มีเลย มันกลายเป็นคนไม่สู้คนไปเสียแล้วพระพุทธเจ้ากล่าวว่าถ้าจิตเข้าถึงจุดนี้น้ำอสุจิมันเหือดแห้งไป แล้วก็ความรู้สึกในกายในใจมันไม่มีในกามารมณ์ องค์กำเนิดของแต่ละคนหมดหมดฤทธิ์ ไม่มีกำลัง ถ้าว่าว่าท่านสงสัยก็ปฏิบัติให้มันถึงก็แล้วกัน ถามว่าเพราะอะไรร่างกายมันสร้างสภาวะขึ้นมามันอย่างนั้นใจจึงทำลายได้อันนี้ไม่ตอบ จะตอบได้ยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัทตอบไปเท่าไรก็ไม่หมดสงสัย ทำให้มันถึงแล้วมันหมดสงสัยเองมันถึงจริงๆมาด้วยอำนาจของความโกรธความพยาบาท พระโสดากสีทาคามันยังมี แต่กำลังมันน้อยมันทรุดตัวแล้วมาถึงอนาคามี ใช้พรหมวิหารสี่หรือกสิณสี่เป็นตัวยืนโรงวันคราวนี้ไม่ต้องเกะกะมาก ไอ้เรื่องอารมณ์ที่จะเข้าไปสู่อกุศลมันไม่มีอีกแล้วนี่มันมีอย่างเดียวพุ่งขึ้น เรื่องการต้องแสวงหาพระกรรมฐานให้ตรงอัธยาศัยตอนนี้ไม่มี ตัดไปแล้ว ใช้เมตตาบารมีคือพรหมวิหารสี่หรือว่ากสิณอย่างใดอย่างหนึ่งตามที่กล่าวมาแล้วตั้งทรงตัวเข้าไว้ตั้งทรงตัวเข้าไว้ เห็นโทษแห่งความโกรธความพยาบาท จิตใจจะทรงไปด้วยอำนาจพรหมวิหารสี่เป็นปกติมีแต่ความเยือกเย็น รักและสงสารเช่นแล้วเราจะโกรธกันได้ยังไงบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ตอนนี้ไม่ใช้พรหมวิหารสี่แล้วก็ใช้กายคตานุสติว่าเราจะโกรธเขาเพื่อประโยชน์อะไร เขาต้องตายเขาต้องมีทุกข์เขามีทุกข์อยู่แล้วเขาตายอยู่แล้วไม่ต้องไปเข่นฆ่า มีแต่หน้าเวทนาเท่านั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน ที่เขาทั้งหลายเหล่านั้นมีความผิดคิดชั่วทำตัวให้เกิดความทุกข์ ถ้าอารมณ์อย่างนี้มันทรงตัวและเอาอะไรไปโกรธ เอาอะไรไปคิดประทุษร้ายเขา เท่านี้ก็เป็นพระโสดาเป็นพระอนาคามีแล้วไม่ยากอะไรเลยนี่ มันยากดีที่พระโสดาบันเท่านั้นจบกันหรือยังล่ะ จะจบทำไมเวลาเหลือสิบห้านาทีวิ่งชนอรหันต์เลยวันนี้ เพราะบารมีของท่านเต็มแล้วมันเป็นของง่ายจึงได้บอกว่าพระพุทธโฆษาจารย์ยังได้กล่าวไว้ว่าถ้าเป็นพระโสดาบันในที่นั่งอันใด จงทำใจของท่านเองให้เข้าถึงความเป็นอรหัตผลในที่นั่งอันเดียวนั้น เมื่อตอนหลังนี่เป็นง่าย พอหนึ่งถึงอนาคามีแล้วเหลืออะไรที่เป็นกิเลสมันเป็นอุปกิเลสอนุสัยตัวเล็กๆเป็นของเด็กเหมือนกับลูกน้ำนี่เราฆ่าแต่เข้แต่โขงตายหมดเสือสางช้างม้าฆ่าตายหมดเหลือแต่มดกับลูกน้ำแต่ก็ต้องระวังให้ดีบรรดาท่านพุทธบริษัทลูกน้ำหรือว่ามดนี่มันจับยากเหมือนกันตัวมันเล็ก แต่ถ้าว่าถ้าอารมณ์จิตของเราเข้าถึงอนาคามีเสร็จแล้วรู้สึกว่าจะเล็กขนาดไหนเราก็จับไหว อารมณ์ที่มันยังขังใจอยู่มีตรงไหนล่ะมีห้าข้อเท่านั้น คือว่ารูปราคะเห็นว่ารูปฌานเป็นของดี อรูปราคะเห็นว่าอรูปฌานเป็นของดีแต่ความจริงมันก็ดีแต่ว่าดีกว่านี้มันยังมีอยู่อีก เราไม่หยุดดีแค่การทรงรูปฌานและอรูปฌานก้าวดีต่อไป แล้วก็ข้อต่อไปที่สามมานะความถือตัวถือตน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันคนจนคนรวยคนสกปรกกับคนสะอาดเข้ากันไม่ได้ คนกับสัตว์เดรัจฉานถือตัวเหนือกว่ากันอย่างนี้มันเป็นกิเลส มันเป็นตัวถ่วงอารมณ์อย่างนี้ยังพอเหลืออยู่ทำลายให้พินาศไป อีกอันหนึ่งก็อุทธัจจะอารมณ์ที่ฟุ้งซ่าน ตอนนี้พระ พระมหานามเคยถามพระพุทธเจ้า ว่าพระองค์บอกว่าข้าพระพุทธเจ้าเป็นพระอนาคามี ตอนนี้จะพูดเร็วไปสักหน่อย จะรีบเกินไป เป็นพระอนาคามีอารมณ์ฟุ้งซ่านยังทำไมยังมีอยู่แต่ว่าซ่านไปได้กุศล องค์สมเด็จพระทศพลก็ตอบว่ามันยังมีไปตัดได้ที่อรหันต์ อารมณ์ที่ไม่ฟุ้งซ่านในเป็นอรหันต์เท่านั้นนอกนั้นยังมีอยู่ยังปักหลักไม่หยุด คือหลักมันยังมีความหวั่นไหวอยู่บ้างไม่ไหวมากมันก็ไหวน้อย ถ้าพระอรหันต์มันก็เหมือนกับเสาเขื่อนไม่หวั่นไม่ไหว ในข้อสุดท้ายก็คืออวิชชา ความโง่ ตอนนี้เราจะเข้ามาตัดกันตอนไหนบรรดาท่านพุทธบริษัท ของทั้งห้ารายการนี้รูปฌานอรูปฌานนี้เป็นของง่ายถ้าเรารู้ว่าความเป็นอรหันต์ยังดีกว่านี้ หากว่ารูปฌานและรูปฌานสองรายการเป็นกำลังช่วยประคับประคองเป็นพาหนะวิ่งเข้าไปหาความเป็นอรหัตผลคือเราไม่หยุดอยู่ตรงนั้น เท่านี้มันก็หมดไป นี่ตัวที่ถือตัวถือตนก็ดีอารมณ์ฟุ้งซ่านก็ดีไม่ต้องตัด ไม่ต้องตัดแล้วไปตัดตัวปลายของวิชาเลยดีกว่า ตัดไอ้วิชามันตัดก็ตรงไหนนะบรรดาท่านพุทธบริษัทก็จับสกายทิฏฐิตัวนั้นตัวเดียว ตัวเห็นว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเรา ตอนนี้นักเจริญวิปัสสนาและอาจารย์ทั้งหลายจะเห็นว่าอาตมาพูดย่อเกินไป เขาใช้คำว่าขันธ์ห้าแต่อาตมาไม่ชอบ เวลาปฏิบัติมาจริงๆก็ไม่ชอบเหมือนกัน เพราะก็รู้กันอยู่แล้วว่าร่างกายก็คือขันธ์ห้าขันธ์ห้าก็คือร่างกาย แต่เราก็พูดกันเสียจนชินแล้วนี่ว่าร่างกายร่างกายจะไปนั่งเรียกขันธ์ห้าให้มันยุ่งเพื่อประโยชน์อะไร ไม่ต้อง เรามานั่งแต่คิดพิจารณาดูว่าร่างกายมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราแล้ว ความปรารถนาคือการคือว่าฉันทะความพอใจ ในการที่เราจะยึดถือความเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาหรือพรหมทำไมจึงจะต้องมีสำหรับเราอีก เพราะว่าการเกิดเป็นมนุษย์ก็ดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรหมก็ดียังอยู่ในเกณฑ์ของความทุกข์ หรือไม่เอาอย่างนั้นเราจะมาคิดว่ามนุษย์ไม่ดี ร่างกายที่ประกอบไปด้วยขันธ์ห้าไม่ดีมันมีความทุกข์เราไม่ต้องการ เราต้องการกายทิพย์คือกายของเทวดาหรือกายพรหม นี่ถ้าหลงอยู่ในกายเทวดาหรือกายพรหมก็ยังชื่อว่ายังหลงอยู่ในรูปฌานหรืออรูปฌานนั่นเอง แล้วก็ว่านั่งนึกหรือว่าเทวดาหรือพรหมเนี่ยดีหรือ ถ้าจะเราพูดกับคนธรรมดาก็ต้องตอบว่าดี ทำไมมันจะไม่ดีก็เพราะว่าเทวดาก็มีร่างกายเป็นทิพย์พรหมก็มีร่างกายเป็นทิพย์ มันเป็นทิพย์เหมือนกันในบรรดาท่านพุทธบริษัทมันก็ต้องดี แต่มันดีกันตรงไหนล่ะ ดีที่ร่างกายเป็นทิพย์ไม่ต้องกินไม่ต้องอาบน้ำไม่ต้องหาอะไรมีแล้วทุกอย่าง แต่ว่าส่วนที่ไม่ดีมันยังมีอยู่อีกถ้าหมดบุญวาสนาบารมีจากเทวดาหรือพรหม มันก็ต้องโดดมาเป็นมนุษย์มาเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเปรตอสุรกายเป็นต้น มาพบกับความทุกข์อีกพบกับความยุ่งยากใจอีก นี่มันจะดีตรงไหน แล้วก็เลยหาความดีก็ไม่ได้นี่ใช้ปัญญา บารมีอย่าลืม อย่าลืมปัญญาบารมีเป็นบารมีครอบจักรวาลบอกแล้ว พระปัญญาก็มานั่งพิจารณาว่ามีไหมเทวดาและพรหมที่หมดวาสนาบารมีเรามาเกิดเป็นมนุษย์ เรามาเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายมีไหม เราก็จะเห็นว่ามีถมเถไป นี่ถ้าเข้าถึงอนาคามีแล้วก็สบายที่คลำมาสบายเลย ตัวที่โยกโคลงทั้งหลายมันไม่มีแล้วมันมีแต่ตัวตรง ตัวหยาบก็หมดไปแล้วเหลือแต่กิเลสละเอียดช้อนลูกน้ำก็ช้อนมด จับมดจับลูกน้ำมันตัวเล็กแต่ว่าจับยากแต่ไม่เป็นไร ปัญญาบารมีนี่ถ้าเป็นแหหรือสวิงก็เป็นแหสวิงที่ตาที ช้อนอะไรก็ติดทั้งหมด เห็นไหมบรรดาท่านพุทธบริษัท ถ้าเป็นสาวกขององค์พระบรมสุคตก็นั่งคลำดูให้ดี ว่าพรหมกับเทวดาเนี่ยถึงที่สุดแล้วหรือยัง พระพุทธเจ้าท่านบอกเสมอว่าพรหมเทวดาก็ต้องจุติยังไม่พ้นจากความเป็นมนุษย์ไม่พ้นจากความเกิด แล้วเราจะไปนั่งสนใจอะไรกับความเป็นพรหมเป็นเทวดาเพื่อประโยชน์อะไร ยกเลิก ความต้องการคือราคะ ความรักในความเป็นเทวดาหรือพรหมยกเลิกกันไปอีตอนนี้ไม่ต้องนำมานั่งยกเลิกมนุษย์แล้ว ความเป็นมนุษย์มันไม่มีสำหรับเราอีกแล้วเพราะว่าถ้าเราเป็นพระอนาคามี ตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม ก็บำเพ็ญบารมีบนนั้นเป็นอรหันต์ไปนิพพานเลย เราไม่ต้องมานั่งมองมนุษย์ให้มันเหนื่อยเมื่อยลูกตาเมื่อยใจ มันนั่งพรหมพรหมกับเทวดาดีกว่าถ้าเราไปอยู่ที่เทวดาหรือพรหมก็ยังมีกิจที่จะต้องทำเวลาในลายของเรายังมีอยู่นี่ใช้เวลาไม่กี่นาทีมันก็เสร็จแล้ว เพราะว่าเราเชื่อองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วเป็นอนาคามีและเป็นอรหันต์ไม่ใช่ของยาก ง่ายมากเป็นของตัวเล็กถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งไม่เกินสามสิบนาทีก็เป็นพระอรหันต์ ที่จะเป็นได้แล้วก็มานั่งมองว่าเทวดาหรือพรหมไม่ดีเราไม่รัก เมื่อความรักความพอใจมันไม่มีแล้ว เราจะมาตั้งนั่งเชื่อเฉยความดี ของเทวดาหรือพรหมเพื่อประโยชน์อะไรมันก็พ้นไป นี่แล้วก็มานั่งกลับหน้ากลับหลังทวนไปทวนมา ถึงไปเอาปัญญาบารมีเป็นเครื่องใช้ ใช้จิตอนุโลมพยายามค้นคว้ากำลังใจ ว่าเวลาที่จิตของเราเข้าถึงพระโสดาบันมันเป็นยังไง ตอนจิตของเราที่เข้าถึงเป็นพระโสดาบันเราจะมองได้เฉพาะที่เห็นชัดคือศีลบริสุทธิ์ เรามั่นคงอยู่ในศีลการละเมิดศีลของเราไม่มี เรามีความเคารพในพระพุทธเจ้าจริงๆในพระธรรมพระสงฆ์เราเคารพจริงๆอารมณ์ของเราจับเฉพาะอย่างเดียวมีพระนิพพานเป็นอารมณ์ ที่นั่งมองพระโสดาบันนี่ตัวนี้มันไม่หวั่นไม่ไหวไปจากตัวนี้ตัวนี้ทรงอยู่ ความรักความโลภความโกรธยังมีความหลงยังมีแต่ว่าไม่ขาดศีล ไม่ฝืนคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้ามีพระนิพพานเป็นอารมณ์ เคารพในพระพุทธธรรมพระสงฆ์จริงตัวนี้เป็นอารมณ์ของพระโสดาบัน ทีนี้ตอนที่เราเข้าถึงอนาคามีสกิทาคามีจะไม่พูดไม่จำเป็น ของเล็กๆเนี่ยพูดทำไม สกิทาคามีกับพระโสดาก็ใกล้เคียงกัน จะว่ากันไปทีก็เป็นคนรุ่นพี่รุ่นน้องเท่านั้น จะเปรียบเทียบกับนายทหารก็ร้อยตรีเหมือนกัน เพราะร้อยตรีรุ่นพี่กับรุ่นน้องมันก็แค่กันนั่นแหละบรรดาท่านพุทธบริษัท แต่ว่าถ้าว่าเงินดาวเงินเดือนเขามันสูงกว่านิดนี่เป็นเรื่องธรรมดา การงานอาจจะก้าวหน้าไปกว่ากันหน่อยมันก็เป็นของเล็กน้อยไม่นั่งไม่ต้องมานั่งพูดนี่เราพูดทั้งในพันกันเลยดีกว่า
พออารมณ์จิตเข้าถึงพระอนาคามีมันถึงจริงๆนะมันเป็นยังไง รู้เลยว่าเรามีกำลังใจสิ้นแล้วจากกามคุณเป็นคนกามตายด้าน มีอารมณ์จิตมันตายด้านในกามจริงๆถ้าเราไม่แน่ใจก็ไปหาหมอ ให้เขาฉีดยาบำรุงกามให้ ยาอะไรก็ตามอย่างแรงที่สุดเบาที่สุดอย่างกลางให้หมอเขาวินิจฉัยไปบอกเขาว่าเราเป็นโรคคนเป็นคนเป็นโรคกามตายได้ ถ้าหมอทำยังไงยังไงหมดท่าแล้วก็ยกเลิกกันไป นั่นใช่แล้วเราเข้าถึงพระอนาคามีแล้ว คนสวยไม่มีมีแต่คนสกปรก วัตถุสวยไม่มีมีแต่วัตถุสกปรกความติดความพอใจในความสวยสดงดงามในคนและวัตถุไม่มีสำหรับเรา ใจมันทรงอารมณ์เป็นปกติอย่างนี้นั่นคือพระอนาคามีอันดับที่หนึ่ง ยังไม่เต็ม นี่พระอนาคามีอันดับที่สองก็ต้องไปดูความโกรธความพยาบาท เขาด่าเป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 ่าเราฟังแล้วมีความรู้สึกยังไงเฉยยิ้มได้สบาย